โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวสูตรผมจะส่งเป็น ตารางรูปตารางให้นะครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ อีกทีหนึ่ง พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกแล้วทั้งหมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดน ความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้ 2 ระบบไฟบ้านใส่สีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบต 12 โวลต์แดงบวกดำลบเหมือนกัน ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับสำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น 3 step แบบนี้ ตรงโยกมาขวามือ 220 โวลต์อันนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมผมจะทำจุดสีแดงไว้ให้ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วหรือกวนช้าได้ แต่ว่าความเร็วที่เหมาะสมตามนี้ครับ ตรงกลางปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาตัวชุดมอเตอร์ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้ 1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องนะครับ ยกล้างน้ำได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลส กับหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้นะครับ แล้วก็ช่องอากาศตัวนี้เปิดให้สุดตามนี้ครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ แต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ การใช้งานกดแล้วก็ เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก กรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมว่าเปลวไฟเปลี่ยนสีแล้วเป็นเปลวไฟลอยๆทันทีเลย ปรับให้สุดให้เป็นเปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ก่อนใช้งานนะครับ ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ โอเคครับ